พร้อมชิงมง 3 อแมนด้ารำแก้บนถวายพระพรหมเอราวัณ เดินทางมารำแก้บนณศาลพระพรหมเอราวัณ สี่แยกราชประสงค์ถนนราชดำริ หลังคว้ามงกุฎเวที Miss Universe Thailand 2020 สำหรับสาวอแมนดา ออบดัม งานนี้เจ้าตัวได้เผยถึงการเตรียมตัวในการไปคว้ามง 3 ในการประกวด Miss Universe ว่า เห็นนางงามจากหลาย ๆ เวทีในต่างประเทศเป็นไงบ้าง ทุกคนสวยหมดเลยแล้วก็ฉลาดมากด้วย ก็เป็นผู้หญิงที่ strong นะ ด้าชอบอยู่แล้วดีใจและตื่นเต้นที่จะได้ไปเจอพวกเขา มีติดตามนางงามแต่ละประเทศบ้างไหม มีบ้างก็มีไป follow แต่ละคนค่ะ มีหวั่นใจบ้างไหม เราต้องไม่หวั่นไหวค่ะ เราต้องเชื่อมั่นในตัวเอง สิ่งไหนที่เราจะเอาไปสู้ ความมั่นใจแล้วก็ความเป็นตัวด้านี่แหละค่ะ หนึ่งเดียวในโลกก็ตั้งใจจะพร้อมสู้ค่ะ หลายที่บอกว่าเรายืนหนึ่งในเอเชียเรากดดันไหม จริง ๆ ทุกคนยืนหนึ่งหมดค่ะมาถึงขนาดนี้ได้แล้วอะทุกคนที่หนึ่งของแต่ละประเทศคือเก่งแล้วนะ เรียกว่าพร้อม พร้อมค่ะ พร้อมสู้